สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูพิชาธรฝึกชาวไวยนะครับหรือคุณครูอาร์ตนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับโดยในวันนี้นะครับสิ่งที่พวกเราจะมาเรียนนะครับก็เกี่ยวกับโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับการป้องกันนะครับและการใช้สารระเหยนะครับกับเรื่องโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์นะครับต่อจิตและประสาทนั่นเองนะครับโดยหลังจากที่นักเรียนเรียนในวันนี้แล้วนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องได้รับนะครับแน่นอนนักเรียนต้องสามารถนะครับวิเคราะห์ผลกระทบนะครับที่เกิดจากการครอบครองนะครับการใช้นะครับและการจำหน่ายสารเสพติดได้นั่นเองนะครับโดยมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับทั้งหมดสามข้อได้แก่ข้อที่หนึ่งคือนะครับอธิบายโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับสองคือวิเคราะห์ผลนะครับกระทบที่เกิดจากการครอบครองนะครับการใช้นะครับและการจำหน่ายสารเสพติดนะครับและข้อที่สามนะครับคือตระหนักนะครับถึงผลเสียนะครับจากการครอบครองนะครับการใช้นะครับและการจำหน่ายสารเสพติดนั่นเองนะครับ โดยเรื่องที่เราเรียนนะครับเรียนไปแล้วนะครับก็มีทั้งหมดสองเรื่องนะครับได้แก่ผลกระทบนะครับที่เกิดจากการครอบครองนะครับการใช้และการจำหน่ายสารเสพติดนะครับกับโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับสารเสพติดนะครับโดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนต่อนะครับอีกสองเรื่องนะครับได้แก่นะครับเรื่องนะครับโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับการป้องกันนะครับและการใช้สารระเหยนะครับกับโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์นะครับต่อจิตและประสาทนั่นเองนะครับโดยคาบที่แล้วนะครับสิ่งที่เราเรียนไปเนาะก็เกี่ยวกับโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับสารเสพติดเนาะส่วนในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนต่อนะครับจากคราวที่แล้วนะครับซึ่งลงลึกมากขึ้นนะครับก็เป็นโทษทางกฎหมายนะที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับการป้องกันนะครับและการใช้สารระเหยนะครับกับโทษทางกฎหมายนะที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์นะครับต่อจิตและประสาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับครูอาร์ตจะมีภาพนะครับมาให้นักเรียนนะครับได้สังเกตและตอบคำถามนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมๆกันเลยครับ ภาพภาพนี้นะครับเดี๋ยวมีคำถามถามนักเรียนก่อนนะครับว่านะครับนักเรียนนะครับให้เราบอกนะครับผลิตภัณฑ์ในภาพนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรวมๆเนาะเดี๋ยวให้เวลานักเรียนคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคครับหลายๆคนก็ตอบมานะครับเก่งมากเลยนะครับตัวที่หนึ่งนะครับก็คือนะครับทินเนอร์นั่นเองนะครับส่วนอันที่สองนะครับเพื่อนบอกมาว่าคือนะครับแลกเกอร์แบบสเปรย์นะครับส่วนตัวที่สามนะครับอยู่ข้างๆกันเลยนะครับก็คือแลกเกอร์นั่นเองนะครับข้างล่างลงมานะครับตัวที่สี่นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกาวยางนะครับส่วนตัวทางด้านล่างเลยนะครับก็เป็นกาวอินทรีย์นะครับสังเคราะห์นั่นเองนะครับและตัวสุดท้ายนะครับได้แก่เราชอบเล่นแน่นอนตอนเด็กๆนะครับก็คือลูกโป่งวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ คำถามข้อต่อมานะครับนักเรียนนักเรียนคิดว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนักเรียนสามารถพบเจอได้ที่ไหนบ้างครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าโอเคครับนักเรียนเก่งมากส่วนใหญ่นะครับก็จำพวกนะครับของวัสดุก่อสร้างนะครับก็เป็นร้านก่อสร้างนะครับกับส่วนที่หาง่ายที่สุดนะครับก็คือเจ้าตัวลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะครับนักเรียนก็อาจจะพบได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับที่สามารถซื้อมาเล่นได้ตอนเด็กๆนั่นเองนะครับ คำถามข้อต่อมานะครับนักเรียนคิดว่านะครับผลิตภัณฑ์ในภาพเนี่ยมีส่วนประกอบของอะไรนะครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคครับนักเรียนเก่งมากเลยนะครับแน่นอนส่วนประกอบของทุกตัวนะครับก็ได้แก่สารระเหยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสารระเหยคืออะไรเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับสารระเหยนะครับเป็นสารเคมีนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์นะครับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับว่าเป็นสารระเหยนะครับตามมาตราสามนะครับตามพระราชกำหนดนะครับป้องกันการใช้สารระเหยนะครับปีพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ ภาพนี้นะครับนักเรียนนะครับจากภาพเลยนักเรียนคิดว่านะครับเขาทำอาชีพอะไรครับเดี๋ยวให้เวลาคิดสักแป๊บหนึ่งเลยกันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะเก่งมากครับจากภาพแน่นอนนะครับว่าเป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์นะครับนักเรียนจะเห็นได้นะครับว่าเขามีการใช้สารระเหยนะครับก็คือการใช้แลกเกอร์นะครับที่มีคุณสมบัตินะครับช่วยให้เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีลักษณะเงาสวยงามนะครับ เนาะแล้วก็นะครับการที่ช่างนะครับมีไว้ครอบครองเนี่ยนักเรียนคิดว่านะครับผิดกฎหมายหรือไม่นะครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคครับหลายๆคนก็อาจจะตอบว่าไม่ผิดนะครับบางคนก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นต่อไปนะครับว่านะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความผิดนะครับตามกฎหมายหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับนักเรียนเมื่อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนาะมีส่วนประกอบของสารระเหยนะครับนักเรียนคิดว่านะครับผู้ที่ใช้เนาะหรือว่าผู้ที่ครอบครองนะครับในรูปแบบใดนะครับที่จะมีโทษอ่ะเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะเก่งมากครับนักเรียนแน่นอนนะครับว่าครอบครองนะครับอ่าไม่ได้มีโทษเนาะแต่ว่าเมื่อนะครับนำมาใช้นะครับเพื่อการเสพนะครับก็จึงมีโทษนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสารต่อไปกันครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของสารนะครับอีริมินไฟว์นะครับที่มีการใช้เนาะในยานอนหลับนะครับแบบผิดกฎหมายนะครับซึ่งสารเสพติดดังกล่าวนะครับก็มีผลนะครับต่อร่างกายนะครับให้นักเรียนนะครับลองคิดเนาะว่ามีผลอย่างไรบ้างต่อร่างกายครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะเก่งมากครับนักเรียนก็มีผลแน่นอนนะครับก็คือออกฤทธิ์นะครับต่อจิตนะครับและก็ประสาทของเรานั่นเองนะครับ โดยนะครับวัตถุนะครับออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะครับที่เป็นสิ่งธรรมชาตินะครับหรือที่ได้รับจากสิ่งธรรมชาตินะครับหรือว่าวัตถุสังเคราะห์ก็ตามนะครับจะมีทั้งหมดสี่ประเภทนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับว่าทั้งสี่ประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งนักเรียนนะครับก็สามารถนะครับศึกษาหาข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทษทางกฎหมายนะที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับการป้องกันและการใช้สารระเหยนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของโทษทางกฎหมายนะที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์นะครับต่อจิตและประสาทนะครับจากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆที่หลากหลายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนนะครับหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ไปศึกษาและเรียนรู้พร้อมๆกันนั่นเองนะครับ โอเคครับนักเรียนเดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาพร้อมๆกันเลยนะครับในเรื่องต่อมานะครับเป็น โทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับการป้องกันนะครับและการใช้สารระเหยนะครับ ซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าหนึ่งเลยคือผู้ผลิตนะครับไม่จัดให้มีภาพนะครับหรือว่าเครื่องหมายนะครับหรือว่าข้อความที่ภาชนะบรรจุนะครับหรือว่าหีบห่อบรรจุสารระเหยนะครับเพื่อเป็นการเตือนให้ระวังการใช้สารระเหยดังกล่าวเนี่ยจะมีตามหลักเกณฑ์นะครับวิธีการนะครับและก็เงื่อนไขนะครับที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับมีโทษจำคุกนะครับไม่เกินสองปีนะครับหรือว่าปรับนะครับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะครับโทษข้อที่สองนะครับก็คือผู้นำเข้านะครับสารระเหยนะครับก่อนนำออกขายนะครับไม่จัดให้มีภาพนะครับเครื่องหมายนะครับหรือข้อความที่ภาชนะบรรจุนะครับหรือว่าหีบห่อบรรจุสารระเหยนะครับเพื่อเป็นการเตือนให้ระวังนะครับการใช้สารระเหยดังกล่าวเนี่ยตามหลักเกณฑ์วิธีการนะครับและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับมีโทษจำคุกนะครับไม่เกินนะครับสองปีนะครับหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมานะครับข้อที่สามคือขายสารระเหยนะครับที่ไม่มีภาพนะครับเครื่องหมายนะครับหรือว่าข้อความที่ผู้ผลิตนะครับหรือว่าผู้นำเข้าเนี่ยได้จัดให้มีนะครับภาชนะบรรจุนะครับหรือว่าหีบห่อบรรจุอยู่ครบถ้วนนะครับมีโทษจำคุกนะครับไม่เกินสองปีนะครับหรือปรับไม่เกินนะครับ สองหมื่น บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนในข้อต่อมานะครับเขาบอกว่าขายสารระเหยนะครับแก่ผู้ที่อายุนะครับไม่เกินสิบเจ็ดปีนะครับเว้นแต่นะครับเป็นการขายโดยสถานศึกษานะครับเพื่อใช้ในการเรียนการสอนเท่านั้นนะครับจะมีโทษจำคุกนะครับไม่เกินสองปีนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับนักเรียนในส่วนของข้อที่ห้านะครับก็คือการขายนะครับจัดหานะครับหรือว่าให้สารระเหยนะครับแก่ผู้นะครับซึ่งตนรู้นะครับหรือว่าควรรู้นะครับว่าเป็นผู้ติดสารระเหยนะครับจะมีโทษจำคุกนะครับไม่เกินสามปีนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะครับข้อที่หกนะครับได้แก่การใช้สารระเหยนะครับบำบัดความต้องการของร่างกายนะครับหรือว่าจิตใจนะครับไม่ว่าโดยนะครับวิธีการสูดนะครับดมนะครับหรือว่าใช้วิธีอื่นๆใดนะครับมีโทษจำคุกนะครับไม่เกินสองปีนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับ ส่วนในข้อต่อมานะครับเป็นข้อที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่ามีการจูงใจนะครับชักนำนะครับยุยงส่งเสริมนะครับหรือว่าใช้อุบายนะครับหลอกลวงให้บุคคลอื่นนะครับใช้สารระเหยบำบัดนะครับความต้องการของร่างกายนะครับหรือว่าจิตใจนะครับไม่ว่าโดยวิธีการสูดนะครับดมนะครับหรือวิธีอื่นใดนะครับมีโทษจำคุกนะครับไม่เกินนะครับสองปีนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะครับและส่วนข้อสุดท้ายข้อที่แปดนะครับก็คือการขัดขวางนะครับหรือไม่อำนวยความสะดวกแก่พนักงานนะครับเจ้าหน้าที่นะครับในการเข้าไปในสถานที่ผลิตนะครับสถานที่นำเข้านะครับสถานที่ขายนะครับและสถานที่เก็บสารระเหยนะครับเพื่อตรวจสอบนะครับและก็ยึดสิ่งของนะครับที่มีโทษจำคุกนะครับไม่เกินเนาะหนึ่งเดือนนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับจากคำถามเนาะที่คุณครูอาร์ตได้ถามไปแล้วนะครับว่าผู้ที่ใช้นะครับหรือว่าครอบครองในรูปแบบใดนะครับที่มีโทษนะครับกับการใช้สารระเหยนะครับประกอบอาชีพนั้นนะครับผิดกฎหมายหรือไม่นะครับนักเรียนก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับว่าไม่ผิดนะครับแต่ว่านะครับเพราะว่านะครับการผิดกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะใดครับนักเรียนคิดว่าเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อ่าเก่งมากครับก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือมีการจำหน่ายที่ไม่ได้ถูกต้องนะครับก็คือไม่มีฉลากนะครับรูปภาพนะครับหรือว่าคำเตือนเนาะบนหีบห่อหรือว่าบรรจุภัณฑ์นะครับหรือว่ามีการขายให้แก่นะครับบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับหรือว่าขายให้แก่บุคคลที่จะนำไปเสพนะครับหรือว่ามีการยุยงเนาะให้คนอื่นมีการเสพสารระเหยนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไปกันนะครับเป็นเรื่องของ โทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการกระทำความผิดนะครับเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์นะครับต่อจิตและก็ประสาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวัตถุออกฤทธิ์นะครับต่อจิตและประสาทนะครับมีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับและมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ อันนี้ก็คือวัตถุออกฤทธิ์นะครับต่อจิตและประสาทนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือนะครับวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่งนะครับเป็นกลุ่มวัตถุออกฤทธิ์นะครับมีทั้งหมดยี่สิบรายการนะครับที่สำคัญเนาะได้แก่เตต้าไฮโดรแคนนาบินอลนะครับแล้วก็ จี เอช บี ครับ ส่วนประเภทต่อมาประเภทที่สองนะครับเป็นกลุ่มวัตถุออกฤทธิ์นะครับมีทั้งหมดสี่สิบรายการที่สำคัญนะครับได้แก่ แอมฟีพรามอนนะครับแล้วก็อีเฟดรีนนะครับมิดาโซแลมนะครับเฟนเตอมีนนะครับเคตามีนนะครับแล้วก็ ซูโดอีเฟดรีนนะครับเดี๋ยวเรามาดูประเภทต่อมากันครับ เป็นประเภทที่สามนะครับเป็นกลุ่มวัตถุออกฤทธิ์นะครับซึ่งมีทั้งหมดแปดรายการที่สำคัญนะครับได้แก่บูพรีนอร์ฟีนนะครับแล้วก็เบนตาโซซีนนะครับเดี๋ยวมาดูประเภทสุดท้ายกันครับเป็นประเภทที่สี่นะครับเป็นกลุ่มวัตถุออกฤทธิ์นะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่สิบห้ารายการที่สำคัญนะครับได้แก่อัลฟาโซแลมนะครับคอราซีเพตนะครับแล้วก็ไดอาซีแพมนั่นเองนะครับ อ่านะครับหลังจากนี้นะครับนักเรียนก็น่าจะรู้ไปแล้วนะครับว่าวัตถุนะครับที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับคืออะไรเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคครับเก่งมากเลยครับนักเรียนก็ได้แก่เนาะวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับที่เป็นสิ่งนะครับที่ธรรมชาตินะครับหรือว่าที่ได้รับจากธรรมชาตินะครับหรือวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทที่เป็นวัตถุสังเคราะห์นะครับทั้งนี้เนี่ยตามที่รัฐมนตรีประกาศนะครับในราชกิจจานุเบกษานะครับประเภทของวัตถุออกฤทธิ์นะครับกำหนดไว้ทั้งสี่ประเภทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูโทษกันครับ เขาบอกนะครับนักเรียนว่าโทษทางกฎหมายนะที่เกิดนะครับจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับข้อที่หนึ่งเลยคือโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการผลิตนะครับนำเข้าส่งออกและก็จำหน่ายนะครับ ข้อแรกนะครับเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่งนะครับและสองคือจำคุกนะครับห้าถึงยี่สิบปีนะครับและปรับนะครับ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทนะครับส่วนถ้าเป็นวัตถุออกฤทธิ์นะครับประเภทที่สามกับสี่นะครับจะจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับส่วนข้อที่สองนะครับเป็นโทษทางกฎหมายที่เกิดจากการนำผ่านนะครับเขาบอกว่าโทษทางกฎหมายที่เกิดจากการนำผ่านนะครับวัตถุออกฤทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นประเภทที่หนึ่ง สอง สามและสี่นะครับก็จำคุกไม่เกินห้าปีนะครับและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาข้อที่สามนะเป็นโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการครอบครองนะครับหรือว่าใช้ประโยชน์นะครับข้อแรกเป็นวัตถุออกฤทธิ์นะครับต่อประเภทที่หนึ่งและสองนะครับจำคุก หนึ่งถึงห้า ปีนะครับและปรับ สองหมื่น บาทนะครับถึง หนึ่งแสน บาทนะครับส่วนต่อมาเป็นวัตถุออกฤทธิ์นะครับประเภทที่สามและสี่นะครับจะจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับหรือว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นข้อที่สี่นะครับเป็นโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการครอบครองนะครับหรือใช้ประโยชน์เนาะเกินปริมาณที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดนะครับอันแรกเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่งและสองนะครับปริมาณคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์นะครับเกินนะครับ ศูนย์จุดห้า กรัมนะครับถ้าอีเฟดรีนนะครับคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์นะครับห้ากรัมนะครับจะจำคุกเนาะห้าปีนะครับถึงยี่สิบปีนะครับและก็ปรับนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับถึง สี่แสน บาทนะครับส่วนอันต่อมาเป็นประเภทที่สามและสี่นะครับเขาบอกไว้ว่าไม่มีกำหนดโทษไว้นะครับ ส่วนในข้อที่ห้านะครับเขาบอกว่าโทษทางกฎหมายนะที่เกิดจากการเสพนะครับถ้าเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่งและสองนะครับจะจำคุกนะครับ หนึ่งถึงห้า ปีนะครับและปรับ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่สามและสี่นะครับก็ได้ไม่มีกำหนดโทษไว้นั่นเองนะครับ ข้อที่หกนะครับก็คือโทษทางกฎหมายนะครับที่เกิดจากการชักจูงนะครับชักนำนะครับยุยงส่งเสริมนะครับใช้อุบายหลอกลวงนะครับหรือขู่เข็นให้ผู้อื่นเสพนะครับวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่หนึ่ง สอง สามและสี่นะครับจะมีโทษดังนี้นะครับอันแรกคือจำคุกนะครับสองปีถึงสิบปีนะครับและปรับนะครับ สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาทนะครับส่วนอันที่สองนะครับถ้ากระทำนะครับต่อหญิงนะครับหรือว่าผู้ที่ไม่บรรลุนิติภาวะนะครับหรือว่าเพื่อจูงใจนะครับให้ผู้อื่นเนี่ยกระทำความผิดทางอาญานะครับจะมีโทษนะครับจำคุกสามปีนะครับถึงตลอดชีวิตนะครับและปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทนะครับถึง ห้าแสน บาทนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีคำถามเล็กๆน้อยๆถามนักเรียนก่อนเลยนะครับว่า นักเรียนเนี่ยมีแนวทางนะครับในการป้องกันการครอบครองนะครับสารเสพติดนะครับการใช้นะครับและการจำหน่ายสารเสพติดชนิดต่างๆอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคครับเก่งมากนะครับบางคนนะครับก็ตอบมาว่าป้องกันในส่วนของตนเองนะครับก็คือไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับถ้ามีใครมาชักชวนเนาะก็ให้ปฏิเสธไปนะครับส่วนถ้าช่วยเหลือสังคมเนาะก็อาจจะเป็นหูเป็นตานะครับคอยสอดส่องเนาะว่าถ้ามีการจำหน่ายสารเสพติดนะครับที่ไม่ถูกต้องเนาะตามสถานที่ต่างๆนะครับก็ให้เราเนี่ยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้เข้ามาดำเนินการนั่นเองนะครับ จากที่เราร่วมกันนะครับเรียนรู้เนาะวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆมาแล้วนะครับวันนี้เนี่ยครูอาร์ตก็จะมีชิ้นงานนะครับให้นักเรียนได้ทำนะครับเดี๋ยวให้เราไปดูชิ้นงานพร้อมๆกันเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับให้นักเรียนเนี่ยได้หาข่าวนะครับเกี่ยวกับการครอบครองนะครับการใช้นะครับแล้วก็การจำหน่ายนะครับสารเสพติดเนาะหนึ่งข่าวนะครับและให้เราเนี่ยวิเคราะห์นะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับลงในแผนภาพความคิดนะครับลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูแผนภาพความคิดกันครับ อ่ะอันนี้ก็คือแผนภาพความคิดที่ให้นักเรียนทำนะครับเดี๋ยวครูอาจจะให้เวลานักเรียนทำสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับ อ่ะโอเคครับนักเรียนหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าจากสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับนักเรียนสรุปได้อย่างไรบ้างครับเดี๋ยวให้เวลาเราคิดสักแป๊บหนึ่งติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะโอเคครับเก่งมากเพื่อนบอกมานะครับว่าการครอบครองนะครับการใช้เนาะและการจำหน่ายสารเสพติดนะครับมีโทษโดยตรงนะครับต่อตนเองนะครับครอบครัวนะครับเศรษฐกิจนะครับสังคมและก็ประเทศชาตินะครับรัฐเนี่ยจึงได้ออกกฎหมายนะครับเอาผิดกับผู้กระทำความผิดนะครับที่เกี่ยวกับสารเสพติดเนาะแต่ก็ยังมีนะครับผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับทั้งครอบครองนะครับมีการใช้นะครับแล้วก็มีการจำหน่ายนะครับเราจึงควรปฏิบัติตามกฎหมายนะครับแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับให้กับภาครัฐนะครับจะสามารถเนาะช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับหลังจากสรุปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับการวิเคราะห์เนาะตามกิจกรรมที่เมื่อกี้ครูอาร์ตได้ให้เวลาไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานของเพื่อนๆกันเลยครับ อ่ะเพื่อนๆนะครับอันนี้คือชิ้นงานของเพื่อนๆนะครับข่าวที่เพื่อนๆเอามานะครับก็ได้แก่รวบนะครับกลุ่มวัยรุ่นนะครับอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับเสพยาเสพติดนะครับรับสารภาพเสพมานานนะครับจากคำชวนของรุ่นพี่นะครับผลกระทบต่อตนเองนะครับเพื่อนบอกว่านะครับหนึ่งคือร่างกายทรุดโทรมนะครับสองคือภูมิต้านทานลดลงนะครับสามคือเสียอนาคตนะครับแล้วก็สี่สุดท้ายคือเสียชีวิตนั่นเองนะครับโดยมีผลต่อครอบครัวนะครับได้แก่ข้อที่หนึ่งนะเพื่อนบอกว่าครอบครัวเนี่ยจะไม่มีความสุขนะครับสองคือเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับของวงตระกูลนะครับสามครอบครัวขาดความอบอุ่นนะครับแล้วก็สี่สุดท้ายคือครอบครัวเดือดร้อนนะครับส่วนผลต่อสังคม เพื่อนบอกว่าหนึ่งนะครับเกิดปัญหาอาชญากรรมนะครับสองทุกคนในสังคมเนี่ยเกิดการหวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับสามทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับสี่ครอบครัวเนี่ยเดือดร้อนนะครับแล้วก็สุดท้ายคือผลต่อประเทศชาตินะครับหนึ่งเพื่อนบอกว่าสูญเสียกำลังคนนะครับหรือว่าทรัพยากรบุคคลนั่นเองนะครับสองคือประเทศชาติเนี่ยอาจจะอ่อนแอลงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือขาดความน่าเชื่อถือนะครับจากต่างประเทศนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับนักเรียนเนี่ยร่วมกันนะครับให้พวกเรานะครับจัดทำนะอินโฟกราฟิกนะครับที่สื่อความหมายนะครับเกี่ยวกับโทษเนาะผลกระทบนะครับจากการครอบครองนะครับการใช้นะครับแล้วก็การจำหน่ายสารเสพติดนะครับและให้พวกเราเนี่ยนำไปเผยแพร่นะครับในช่องทางต่างๆนะครับเพื่อให้ได้บุคคลนะครับในสังคมเนี่ยได้ตระหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นโทษนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดนะครับสำหรับในวันนี้นะครับหากนักเรียนเนาะมีข้อสงสัยในส่วนใดนะครับก็สามารถสอบถามคุณครูผู้สอนเพิ่มเติมได้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ